สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามนะครับ วันนี้พามาชม RXK เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น 29M เครื่องขาว เก็บงานจัดทรงมาแล้วนะครับ ก็คือว่าจัดสภาพมาทำสีงานเครื่องงานไฟแล้วก็ งานอุปกรณ์ เดิมๆนะครับ ที่ว่า ตรงรุ่นนะครับ เอกสารครบโอนภาษีขาดเกิน 3 ปีนะครับ ชุดโอนมีครบนะครับ คันนี้เก็บงานจัดทรงมาเป็นล้อยางขอบ 17 นะครับ ยาง 17 ของโยโกไทยแลนด์นะครับ <coughs> คาบูเดิมครับ ท่อแท้นะครับ Made in Japan มิคุนินะครับ งานสีเครื่อง สีแคร้งสีฝาคลัตช์ฝาจานไฟนะครับ อะไรใหม่ที่เบิกใหม่ก็มีหลายชิ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือว่า โดยรวมแล้วคือ จัดสภาพเบิกอะไรใหม่มาเกือบ 70% นะครับ จากจำว่า 100% นะครับ ก็คือว่ามีทั้ง ไฟเลี้ยวเบาะ ชุดสีฝากระเป๋าข้างนะครับ แล้วก็งานเก็บสี โดยรวมแล้วก็คือสวยครับคันนี้หล่อมากครับ ระบบไฟติดครบนะครับ แฮนด์แท้นะครับ เป็นแฮนด์เดิมแล้วก็น็อตพวกนี้ยังเป็นน็อตแท้อยู่นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าปัดติดครบนะครับ ไฟเกียร์ว่างโชว์นะครับ ท่อแท้นะครับโช้คหลังเป็นของ MDI นะครับ เป็นโช้ค ที่ว่า เหมือนของเดิมนะครับ ตรงรุ่นแต่ เป็นงานเบิกใหม่นะครับ อันนี้คราบโสโปรกฝุ่นนิดนึงนะฮะ หล่อครับ ราคา 25,900 บาทนะครับ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ รถอยู่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ไฟสต็อปเบรกใช้ได้นะครับ ฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องท่อแน่นๆนะครับ ปัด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 นะครับ เดินเบานิ่งนะครับคาบูแท้ครับ เดินเบานิ่งไม่ต้องเบิ้ลนะครับ ไฟหน้าติดครบนะครับบังแตรมีนะครับ บังโคลนหน้าสวยๆเงาๆนะครับ สวยครับจัดสภาพเองเกินงบนะครับ ราคานี้ 25,900 บาทครับ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วประเทศครับ 0861420871 นะครับ บังโซ่เต็มนะครับ ทรงเดิม หล่อครับ มองไกลๆหน้าเชิดนิดนึงนะฮะ เครื่องดีครับ เครื่องเงียบกริบเลย ออโต้ลูปแยกใช้งานปกตินะครับ เดินเบานิ่งครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ